ธานีคนรักผู้การเรย์ เพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมแสดงความยินดีกับผู้การคนใหม่แห่งเมืองปทุมธานี ณ ตำรวจภูธร จังหวัดปทุมธานี อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี วันที่ 4 ตุลาคม 2568 เมื่อเวลา 11.00 น.เพื่อนพ้องน้องพี่และเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดตำรวจภูธรปทุมธานีร่วมแสดงความยินดีกับผู้การคนใหม่แห่งเมืองปทุมธานี ผู้การเรย์พลตำรวจตรีธีรพล โชติกเสถียรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีกันอย่างคึกคัก ส่วนบรรยากาศพิธีแสดงความยินดีกับผู้การคนใหม่ เวลา 11.11 น.พลตำรวจตรีพีรพล โชติกเสถียร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีพร้อมประธานแม่บ้านตำรวจ ภูธรจังหวัดปทุมธานีเข้ากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี มีคณะกตตร.จังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีและเพื่อนพ้องน้องพี่เข้าร่วมพิธีกันอย่างมากมาย หลังจากเสร็จสิ้นพิธีไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีแล้วจากนั้นผู้การเรย์ผู้การคนใหม่แห่งเมืองปทุมธานีได้เดินทางขึ้นห้องทำงานมีเจ้าอาวาสแห่งวัดบางหลวงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีทำพิธีเจริญพุทธมนต์พร้อมประพรมน้ำมนต์ในห้องทำงานให้กับผู้การคนใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัว ต่อมาเวลา 12.30 น.พลตำรวจตรีพีรพล โชติกเสถียร พร้อมประธานแม่บ้านตำรวจจังหวัดปทุมธานีเพื่อนพ้องน้องพี่ต่างเดินทางไปรับประทานอาหารกลางวัน ที่ร้านอาหารครัวระเบียงน้ำเมืองปทุมธานีส่วนบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความคึกคักสนุกสนานแบบเป็นกันเองมีการแสดงความยินดีกับผู้การคนใหม่พร้อมบันทึกภาพรับประทานอาหารท่านผู้การคนใหม่กล่าวขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ข้าราชการตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้เป็นการเสร็จสิ้นพิธี สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี